อันพี่น้องมื้อนี้อันอยู่ท่ามกลางอันป่าผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาเที่ยวจังหวัดสุพรรณพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเนี่ยมาเบิ่งผักบุ้งเนาะจ้ะสิมาตัดผักบุ้งมาเบิ่งไอ้ วิถีชีวิตของชาวสุพรรณเพิ่นเนาะจ้ะ โอ้ยคนพายเรือนี่พายเป็นบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่ง นางเอกของข่อยเนาะจ้ะเนาะ
ปากแดง
เอกข่อยเบิ่งเอาเด้อเนี่ย อันสาวสวยแห่งเมืองสุพรรณ <laughs> เสื้อแดงจ้ายวายพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องมาเบิ่งไอ้ ผักบุ้งกันเนาะจ้ะเนาะ วิถีชีวิตของเพิ่นเนี่ยเขาปลูกผักบุ้งขายเป็นในอาชีพเลยพี่น้อง เป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่าได้ผลดีมากๆเลยเนาะจ้ะเนาะเบิ่งผักบุ้งเพิ่นเนาะจ้ะเด้อโอ้ยคนพายเรือนี่คือบ่ไปทางนี้ <laughs> จะพาข่อยลงคลองเด้อ
ได้เลย
เอาไปทางใดไปทางใด
ไปไปมาทางนี้ไปมาทางนี้
ไป โอ้ยอย่าตัดเด้อโทรศัพท์กำลังได้บรรยากาศดีดี พุ่นนะ
มาพายให้หน่อยสิ
พุ่นนะ ปูนนางเอกสามาแล้วพุ่นนะ
มาพาย
คุณอรสามาแล้วพี่น้องคุณอรสามาแล้วนางเอกคนแรกของช่องข่อยพุ่นนะ พี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นนะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งพุ่นนะ นางเอกคนแรกของช่องนี่เด้อจ้ะนางเอกคนแรกที่ว่าได้ลงช่อง YouTube คนแรกเลยนี่มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วพุ่นนะมาแล้วมาแล้ว จ้าก็ไปสายหาโตกันยากเอาก็ดอกกระเดีย อุ้ยเงือดไหลนางเอกข่อยก็ได้ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง อย่าพาย พี่น้องเบิ่งยอดผักบุ้งเนี่ย อู้จะเบิ่งเนี่ย ป่าผักบุ้งนี่พุ่นนะ เอ้ยพี่น้อง อันนี้เขาปลูก กี่วันเขาตัดหนหนึ่งเนี่ย อาหารหน้าไม่สัมภาษณ์หน่อยจ้าคุณ
นี่ผักเกษตรเขาก็มี
โอ้อันนี้ผักกระเฉดผักกระเฉดก็มีพี่น้องมึงเนี่ย ผักกระเฉดน้ำเนี่ย คือว่ามันสุพรรณแบบว่ามันเป็นมันติดกับแม่น้ำท่าจีนเนาะเขาเจ้าก็มี คือบ่ไปข้างหน้า เขาเจ้าก็มีแบบว่าไอ้ น้ำเนาะมีน้ำหลายเนาะ มีน้ำหลายมีแม่น้ำพี่น้องเขาเจ้าก็เลยปลูกผักบุ้งได้บ่คือภาคอีสานเนาะคือภาคอีสานเราจะแห้งแล้งมากไม่มีน้ำแบบนี้เนาะ อันนี้คืออุดมสมบูรณ์ไปด้วย ปู๊พี่น้องเป็นรายได้อย่างดีเลยเด้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งนี่ตัดกี่หน
สองสาม สองสาม
อาทิตย์หนึ่งสองหน โอ้โห
เฮ้ย พายเรือเป็นเด้พายวนไปวนมาเลย
พายเรือจังไหนพายวนไปวนมาพี่น้องเอ้ยโอ้ยโอ้ยนางเอกข่อยก็ได้พี่น้อง อันสิไปทางใดอีกเนาะบัดเนี่ย กำลังต่อยอดเนี่ยอันนี้เพิ่งตัดขนาดเพิ่งตัดมานี่เนาะ
ตัด
อู้อาทิตย์หนึ่งได้สองครั้งก็ถือว่าดีเลยเนาะรายได้ดีเลยเนาะ
มีปลาบ้างอะได้ปลาไหม ได้ปลาไหมพี่
มีปลาไหม ถ้ามีปลาอย่า
พี่ มีปลาเข็ง
นี่แหละพี่น้อง นี่คือดงผักบุ้งนะจ๊ะเนาะ เป็นรายได้ของชาวบ้านแถวไอ้ตำบลบ้านกุ่ม อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งแต่สมัยที่แล้ว อัน 10 ปีที่แล้วข้อยมา ลาวก็ยังปลูกผักบุ้ง ทุกมื้อนี้ลาวก็ยังปลูกคือเก่าเนาะจ้ะ เป็นรายได้ที่ดีมากพี่น้อง อู้ย เบิ่งยอดผักบุ้ง เอาคนพาย <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันคนพายเนี่ย อันนางเอกของช่องข่อยเนี่ย นางเอกคนใหม่เด้เนี่ย
ถ่ายบ่เป็น
คุณยายน้อยนะ คุณยายน้อย อันทั้งโสดทั้งน่ารักนะจ๊ะเนาะ
ถ่ายบ่เป็น เออ พายได้อยู่
อันเพิ่นว่าบ่ต้องเอาหมวกไปดอก บ่ฮ้อนดอกพี่น้องเอ้ย จะเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าละลายเลย
ค่อยๆ ไป สิแหละ
ค่อยๆ ไปแม่นจังซี่แหละพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ ล่องเรือเนาะ ล่อง
ล่องเรือหารัก
อันนี้เขาร้องว่าจังได๋ก่อ
อัน
เขาร้องว่าจังได๋ เพลงนี้เขาร้องว่าจังได๋ ล่องเรือมาหารักสักคน
โอ้ย หาผู้บ่าวสักคน บ่ผู้บ่าวบ่มี
รวยหรือจนต้องทน โอ้ย ร้องบ่เป็นดอกพี่น้อง เพลงหยังเขาดอก คันร้องหมอลำคืออยู่
บ่มีผู้บ่าว
อ่าน โอ้ย โสดเด้พี่น้องนี่ โสดเด้เนี่ย สาวโสดเด้เนี่ย คุณนะพี่น้องเบิ่งคนพาย อันอยู่แม่น้ำ อยู่แม่น้ำตั้งว่าจักปี แต่ว่าพายเรือบ่เป็นพี่น้อง พาข่อยไปมุมพุ่นเลยยาย พาข่อยเข้าป่าไว้นี่แม่
ได้อยู่ ได้อยู่
เออ ได้อยู่ ได้อยู่
ได้แหละ มา
ใส่ได้เอามีดมาตัดผักบุ้งมาเนี่ย
ใส่วะ
นี่เดี๋ยวมีดตัดผักบุ้งนี่ ใส่สาธิตการตัดผักบุ้งให้เบิ่งแหน่จ้า เอา จอดเรือบ่เป็น
ได้อยู่
ตัดทิ้งมานี่แม่ นี่แหละพี่น้อง
นี่แหละ
เออ อู้ พี่น้อง อากาศเย็นหลายเนาะจ้ะเนาะ อากาศเย็นมาก เออ พี่น้อง อันผักกระเฉดก็มีหลายๆ เบิ่งแหน่ว่าสิเก็บผักกระเฉดเนี่ย อาจจะพายเลยยาย พายไปข้างหน้าเลยยาย นะ เอา ฝีพายข่อยสิพาข่อยเข้าดงผักบุ้ง หรือว่าสิพาข่อยไปฮอดฝั่งพี่น้อง จะคือบ่ไปพุ่นเลย กลับหลังไปพุ่นเลย
เดี๋ยวค่อย
อ๋อ เต
ไปก่อน
เบิ่งแหน่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ยอดผักบุ้งมึงแหน่ โอ้ย มีแต่ยอดงามๆ พี่น้อง สะออนเขาเจ้าหลาย เป็นอาชีพเกษตรกร อาชีพพอเพียงเนาะ ชีวิตบ้านนอกเฮา อาชีพเสริมของชาวนา แต่ว่าเป็นอาชีพเสริมที่ว่ารายได้ดีมากๆ อาจจะรายได้ดีพอๆ กับอาชีพหลักเลยก็ได้เนาะ เขาชาวนาเขาก็เฮ็ดข้าวนาปังพี่น้อง อันนี้ข้าวนาปังเนาะ เขาก็เพิ่งเกี่ยวไป คือว่าแถวนี้เขามีอาชีพทำกิน เขาบ่อดอยากคือบ้านเฮานะพี่น้อง บ้านเรานี่ก็ส่วนมากก็เป็นอาชีพรับจ้างนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดไปได้ลู่ได้ทางดีก็โอเคแน่เนาะจ๊ะ
มีปลา มีผักหากินเนาะ
แม่นแม่น อันจังซี่ก็คืออันนี่แหละ โอ้ พี่น้อง ถ้าได้มาอยู่อีหลีก็ ม่วนอยู่พี่น้อง ม่วนอยู่ ก็ได้เก็บผักเก็บอิหยัง มีรายได้เสริมนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดหมั่นเฮ็ดก็หมั่นได้พุ้นนะพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นน้อยๆ เด้อพุ้นนะ พู้น พุ้นนะ พุ้นนะ ยาวไปฮอดพุ้น เนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนนะพี่น้อง อันนี้ก็คืออัน นี่แหละพี่น้อง พอเขากำเสร็จนี่เนาะ นี่คือที่เขากำเสร็จแล้วพร้อมที่จะส่งนะจ๊ะเนาะ พี่น้องคิดเบิ่งเด้อว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ตัดสองหน อันนี้ก็เกือบ 100 ถุง ก็ตีไปถุงละ 50 บาท ก็เกือบประมาณ 4,000 กว่าบาท บ่ถึง 100 ถุงดีเนาะจ๊ะเนาะ แล้วคิดเบิ่งว่า
68 ถุง
68 ก็ 3-4 พันประมาณนี้แหละเนาะ แล้วคิดดูว่าอาทิตย์หนึ่งตัดสองหน บางอาทิตย์ก็ได้ 10,000 กว่าบาทพี่น้อง เป็นรายได้ที่ดีมากๆ เลยนะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย สุดยอดอีหลีเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่ มีแต่ยอดอัวงามๆ พี่น้อง แล้วอัน รักษาก็มาทำอยู่ที่นี่ประจำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ทำอยู่นี่ประจำเลย
ทำประจำ
อ๋อ
แต่ถ้ามีคนพาไปนู่นไปนี่ บางทีหนูก็มาสาย มาสายก็กำได้น้อย ก็ไม่เป็นไรอะ แต่เราก็ยังมีรายได้จากอย่างอื่นไงคะ
อ๋อ ใช่ใช่ แล้วก็ปนกันไปเนาะ
วันนี้
ดู พี่น้อง มีฮอดบักแตงไทย โอ้ย ปลูกทุกสิ่ง ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลีเนาะ สุดยอดของการมีรายได้พี่น้อง
มีผักกระเฉด มีผัก
อันนี้ก็คืออันทุ่งผักบุ้งเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ทุ่งผักบุ้งที่ว่าพายเรือถ่ายนั่นแหละเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศตอนเย็น บรรยากาศดีอีหลีเบิ่งนะ แดดร่มลมตกเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดีมากเลยจ้า พี่น้องเบิ่งเอาเด้อจ้า พี่น้อง อันตอนนี้รถกะ อันนี้คือรถผักบุ้งกะมารับผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะ มารับผักบุ้งที่เขาเจ้ามัดแล้วก็ส่งนั่นแหละพี่น้อง สบาย แค่ตัดใส่ถุงซื่อๆ เขาก็เจ้าก็มารับเนาะจ้ะ เต็มรถเลยจ้ะพี่น้องมึงนะ เต็มรถเลยพี่น้อง พุ้นนะ บ่แม่นน้อยๆ นี่รถคันนี้บรรจุเนี่ย โอ้ สุดยอดหลายจ้ะพี่น้อง พี่น้องนี่กะ เขาก็ขนขึ้นรถนะจ๊ะเนาะ ขนขึ้นรถแล้วจ้า ผักบุ้ง ผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆ เลยนะพี่น้อง